ไปอาจารย์มา
สวัสดีครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะนะครับมาตามติดชีวิตของ
ยีเน่าเลยอีนี่
หมวดเก่งนะครับ ในการทำงานของเขาในการตรวจพื้นที่ในการเข้าเวรของเขานะครับ คลิปนี้เดี๋ยวตามดูหมวดเก่งเลยครับ
เชิญ
ไปหมวดเก่งไปหมวดเก่งไป
ไปอาจารย์ หมายคนเราเป็นรูปหล่ออยู่แล้วแหละใครว่ากันไม่ได้หรอก
ไปหมวดเก่งไปไปเลย
ถ้าว่าแล้วโดนจับ ยังคอยอาจารย์ก่อนโอเค
ไปไปไปเร็วไปก่อนดิ
ไป ไปอาจารย์
ผมตามถ่ายให้อยู่เนี่ย
อ่าไป เดี๋ยวผมจะดูดิเหตุการณ์ในบ้านเราจะตามปกติไหม
รถมารถมา รถมานะ
อ่าแล้วแล้ว
ไป ไปในดี
ทิศซ้ายหน่อยทิศซ้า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 ยอ้าวคนดีไม่ใช่คนบ้า
ถึงเราจะเป็น
ถ่ายละถ่ายละครถ่ายละครดูหน่อยดูหน่อยดูติดตามกันหน่อย ว่าจะเราเราจะเป็นยังไง
หมวดหมวด หมวด หมวดเก่ง ยามเซลอ่ะ หมวดเก่งหมวดเก่งมาดูยามก่อน ตรวจยามก่อนเลยยามหลับเปล่า
คุณยามว่าไงคุณยาม
ไปดูได้หลับเปล่า หลับยามเปล่าดูได้ไหม
เดี๋ยวนี้จะมาตรวจหน่อยนะ มันจะมาตรวจเหตุการณ์ในในบ้านหน่อย
ไป
ไป อ่าอาจารย์ไปอาจารย์
ซ้ายเลยหมวดซ้ายเลย หมวดซ้ายเลย
ครับผม อาจารย์ผมเอาออกนะ
ไม่ไม่ไม่อย่าไม้ออกเดี๋ยวไม้ออกไม่ได้ยิน
ครับผมอาจารย์ได้ยินไหมครับ
มันพูดไม่ได้ยินเออต้องพูดใส่ไม้เพื่อน
อาจารย์ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินเพื่อนต้องพูดใส่ไม้ถ้าพูดไปใส่ไม้ดิ
โอเคครับผม วันนี้ผมจะพาอาจารย์มาตรวจดูตามบ้านหน่อย คนขายปลาหมึกวันนี้มาถูกหวยบ้านเลย
ไป
อาจารย์ขำอะไรหนาวะ ฮะ ไม่คนร้องเพลงนะ
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
ครับผม
ไปตามติดชีวิตหมดเก่งนะครับ
ครับผม
ในการทำงานของเขาว่าหนึ่งในหนึ่งวันเขาทำอะไรบ้างนะครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูในหมู่บ้านก่อน บ้านแรก ยามเขาปลูกบ้าน <laughs> อาจารย์ก็พูดมันเลยอาจารย์เขาไม่ด่าหัวนะ
พูดให้ประชาชนนับถือหน่อย
<laughs> อาจารย์ได้ยินเปล่า
ได้ยินดิได้ยินไปเลย
ตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนคลองบางพรมเพราะผมจะมาติดตามอาจารย์อยู่
ที่ไหน ไม่ตอนนี้ตอนนี้คือหมวดเก่งกำลังจะไปไหนครับ
กำลังไปโรงเรียนคลองบางพรมครับไปดูคนขายหมูย่างหน่อยว่าไม่ไม่ไม่มันถูกหวยบ้านเลย
เออ เดี๋ยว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 
อาจารย์ เบาๆมีคนอยู่ ผม
มาเลย
อ่ะ อาจารย์ได้ยินไหม
มาเลย
โอเคครับแล้วอาจารย์ไม่ปั่นอ่ะ
กำลังถ่ายภาพให้อยู่
อ่า ตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนคลองบางพรมผมจะไปหาผู้หญิงหน่อยผู้หญิงกำลังเดินมา
ไม่ใช่ไปตรวจพื้นที่
เอาไปตรวจพื้นที่หน่อยวันนี้เขาจะไปยังไงกันมั่ง ตอนนี้ผมจะมาดูบ้านคนหน่อยนะ
หมวดเก่ง
ครับผม
เขาไม่กลัวหมวดเก่งเลยอ่ะเนี่ย
ครับไม่กลัวครับไม่กลัวรู้จักกันอยู่
ไม่เนี่ยซ้ายมือเนี่ย
กิ๊กเก่ากิ๊กเก่า
เร็วๆเนี่ยหมวดเก่งเอาไม้ใกล้ๆปากเลยนะอย่าอย่าออก
อืมผมไม่ได้คนใบ้
ไม่ใช่ไม้มันไม่ได้ยิน หมวดเก่งเขาไม่กลัวหมวดเก่งเลยเหรอเนี่ย
วันนี้ผมจะมาดูคนขายขนมหน่อยนะว่ามันมันมันจะเป็นยังไงกันมั่งมันจะบ้าจริงหรือเปล่าไม่รู้พวกนี้
ไม่กลัวเลยเหรอเนี่ย
แม่ค้าครับขอถามอะไรแม่ค้าหน่อยดิ
ฮะ
มาเชิญ
หมวดเก่งไม่ตรวจสอบหน่อยครับ
ตัว <laughs> สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหมวดเก่งมาทำงานหน่อยนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงผมจะขอคุยอะไรหน่อย
ขออนุญาตถ่ายคลิปหมวดเก่งทำงานหน่อยนะครับ
ผมจะขอผมจะขอคุยอะไรหน่อย
ไม่เขาขายปลาหมึกก็ถูกกฎหมายของเขานี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ปลาหมึกเขาได้เขาแจ้งได้รับแจ้งมาว่าปลาหมึกเถื่อนครับ เขาใครแจ้งมา
<laughs> มีมีคนแจ้งมา
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ ที่ได้รับแจ้งมาว่ามีปลาหมึกเถื่อนนะครับมาขายหมวดเก่งก็ได้มาตรวจสอบแล้วครับ
ดูกัน
หมวดเก่งครับเชิญครับตรวจสอบครับ
แจ้งกัน <laughs> เป็นคนบ้า <laughs> ครับผม
ไหนปลาหมึกเขาเถื่อนตรงไหนอ่ะเขาก็ขายปลาหมึกปกติของเขาเนี่ย
นี่ไง
ร้านเนี่ยที่เขาดังอยู่แถวอะไรนะ มหาวิทยาลัย ไอ้อะไรอ่ะ
อืม
กรุงเทพใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
หน้าเซเว่นเนี่ย
อืม
ตั้งแต่
ผมเป็นคนบ้าแต่ง
เรา ตั้งแต่หมวดเก่งมารีวิวให้เขาเนี่ยเขาขายได้เพิ่มอีก
<laughs> บ้าให้มันร้อนไปอีก
ตั้งแต่หมวดเก่งมาขาย ตั้งแต่หมวดเก่งมารีวิวให้เขาเนี่ยเขาขายได้อีกนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เอาจะเอาอะไรวันเนี้ย
เดี๋ยวให้จาน
ให้จะจะให้มาจับเขาก็มาซื้อเขา
มาซื้อเขา
เอาอะไร
น้ำจิ้มอร่อย
เอาเนี่ยครับเนี่ยครับเอาเนี่ย เอากี่ไม้ครับหมวด
สอง
เอาสี่ไม้เลย
เอาสี่ไม้ครับสี่ไม้
อะไรของหมวดเนี่ย
ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ด
เอาไข่ไหม
ไม่เอา สี่ไม้ไม่เผ็ด
เอาได้เลยเอาสิบไม้เลย
โอ้ กินไม่หมดแล้ว
เอาไปเผื่อคนอื่นบ้างไง
เอาสิบไม้ก็ได้พี่
ของเขาอร่อยร้านเนี่ยที่หมวดเก่งพามารีวิวไง
อร่อยมากเลยร้านเจ๊อร่อยมาก
ของเขาถูกกฎหมายนะไม่ได้เถื่อนนะ
ใช่ใช่เลยอ่ะอร่อยจริงๆเพราะผมเคยกินแล้ว
สรุปแล้วถูกกฎหมายนะ
ใช่ผม
เขาถูกกฎหมายนะมันใครแจ้งไปวะ
<laughs>
หมวดเก่งถึงต้องมาเลยเนี่ย
ไม่ใช่เขามาด่าเราเราจะยุ่งอีกโอ้
หมวดเก่งหมวดเก่งตรวจยามหน่อยหลับเปล่าหลับยามเปล่า
คุณยามว่าไงคุณยามเดี๋ยวเราไม่สะสมกันหน่อยนะลูกพี่บอก
หลับยามเปล่า
เดี๋ยวจะให้ตังค์คนละหมื่น
จะโดนเขากระทืบเปล่าวะ
ไม่หรอกเขาไม่กระทืบเขารู้จักกัน
มาเต็มเรื่องแบบเลยวันนี้
นี่ไงพี่จักรยานผมนี่ไงนี่ไงพี่จักรยานผมนี่ไง นี่ไงจักรยานผมนี่ไงที่บอกนี่ไง
ไม่ดังคลิปนี้จะดังคลิปไหนวะ
นี่ไงจักรยานผมนี่ไงที่บอก
นะ นะแม่ค้านะ
นี่จักรยานผม
ไม่ดังคลิปนี้จะดังคลิปไหน
นี่จักรยานผมที่บอก ที่ว่าผมไปเอามาเนี่ย ผมไม่ซื้อหรอกผมไปเอามาอย่างเงี้ย
หมวดแล้วสรุปแล้วนี่คือปลาหมึกเนี่ย ต้องจับเขาไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่จับเขาเขาคนดีแล้ว
ไม่ต้องจับนะ กินเขาดีกว่าซื้อเขาดีกว่า
ใช่ซื้อเขาไง บ้าเปล่านะผมซื้อโอ้ย เอายัง เดี๋ยวจะไปดูเด็กตายหน่อยวันนี้โรงเรียนคลองพรม
ช่องมันยังไม่ดังอะนะคลิปมันยังไม่ค่อยมีคนดูนะ
ใช่
ก็น่าน่าน่าสงสารช่องกันนะน่าจะติดตามกันบ้างเนาะ
อืม
เขาอุตส่าห์สร้างความบันเทิงนะน่าสงสารนะ อืม
น่าสงสารมากเลยสงสารเราเนี่ย
คลิปมันไม่ค่อยมีคนดูแต่เราสนุกสนานเรามีความจริงใจกันเนาะ
สงสารเราเนี่ย ไม่ร้อน
ของเขาอร่อยจริงน้ำจิ้มแซ่บจริง
ร้อน อันนี้ใช่แบตเตอรี่ใช่ไหมเนี่ย
ขายอยู่ที่หน้า
อันนั้นเปิดยังไงอ่ะโอเคจ้า
เซเว่นมากรุงเทพนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
หมวดเก่งยืนยันไหมว่าอร่อยจริงไหม
อร่อยจริงเคยกินละ
อร่อยจริงนะ
อืม
อืม
แต่ผมไม่เปิดไฟทำไมนะอ๋อ
หมวดเก่ง ยาวไปแล้วคลิปนี้ปิดปิดคลิปยังครับ
เป็นนั่นหน่อย ไฟมันติด
สรุปแล้วจับไม่จับครับ
ผมไม่จับอ่ะ
ไม่จับเนาะ
เขาคนดี
ซื้อด้วยสิบไม้เนาะ
ติดไหม
ครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็วันนี้ก็มา รีวิวการทำงานของหมวดเก่งนะครับว่าในหนึ่งวันเขาทำอะไรบ้างนะครับ
หมดแรง
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับหมวดเก่ง
หมดแล้ว ครับ ผมสวัสดีครับ